สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติค่ะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณนันทนีติดใจประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะช่วงเวลา 7:30 น.จนถึง 8 น.ค่ะวันนี้ทักทายคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังการผ่านทางเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง 23 สถานีด้วยแล้วก็ท่านที่ติดตามรับฟังกันผ่านทางหอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเลยนะคะวันนี้นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะอยู่ดูแลคุณผู้ฟังในเช้าวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 ค่ะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมแล้วนะคะคุณผู้ฟัง ต่อเนื่องนะคะวันที่ตั้งแต่วันนี้เนี่ยจนถึง 15 สิงหาคม ช่วงแรกของรายการพาไปติดตามพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเข้าสู่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนค่ะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง ในพื้นที่นะคะทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะโดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะในภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ยังคงต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าจะมีฝนฟ้าคะนองนะคะในพื้นที่ประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนตกนะคะฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่แล้วก็อาจจะขึ้นไปสูงถึงร้อยละ 80 ของพื้นที่นะคะอุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27 ถึง 36 องศาเซลเซียสค่ะ ระยะนี้อย่างที่บอกว่าจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรควรระวังอันตรายแล้วก็ป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าวด้วยสำหรับพื้นที่ที่มีฝนตกติดต่อกันนะคะอาจจะทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูงเพราะฉะนั้นต้องระวังแล้วก็ป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในพืชไร่ไม้ผลแล้วก็พืชผักค่ะโดยเฉพาะโรครากเน่าโคนเน่าในมะละกอโรคราน้ำฝนในลำไยโรครากเน่าใน โคนเน่านะคะในสับปะรดนะคะรวมไปถึงโรคเน่าเละในผักที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียในพืชตระกูลกะหล่ำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันส่วนพื้นที่การเกษตรนะคะที่เป็นดินระบายน้ำได้ยากเนี่ยนะคะก็จะต้องทำทางระบายน้ำออกจากแปลงปลูกเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในพื้นที่การเกษตรแล้วก็โคนต้นพืชเนี่ยนะคะอาจจะมีน้ำท่วมขังนานทำให้รากพืชเน่าแล้วก็ต้นพืชตายได้เพราะฉะนั้นก็ ช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองแบบนี้นะคะก็จะต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนิดนึงค่ะเอาละค่ะนี่คือพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงแรกของรายการและช่วงนี้มาถึงแล้วค่ะกับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรคนสวยของเราคุณนันทนีติดใจมารอคุณผู้ฟังอยู่แล้วติดตามรับฟังกันค่ะ
ขอบคุณพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะและสวัสดีคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยค่ะพบกันนะคะกับช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะเช้าวันนี้ 11 สิงหาคม 2566 พบกับนันทนีติดใจนะคะเช้าวันนี้ค่ะมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจพูดคุยกันค่ะเรื่องราวที่หลายคนรอคอยนะคะกับการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะพูดถึงการแข่งขันเรือยาวนะคะจังหวัดพิจิตรเนี่ยจะขึ้นชื่อมากเป็นการแข่งขันเรือที่ยิ่งใหญ่หลายคนประทับใจสนามไหนก็ไม่สนุกเท่ากับสนามของ จังหวัดพิจิตรโดยเฉพาะลำน้ำน่านที่หน้าวัดท่าหลวงของเรานะคะ คุณผู้ฟังคะจังหวัดพิจิตรตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะคะกับการจัดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2566 ค่ะ วันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาก็มีการประชุมเป็นครั้งที่ 2 นะคะซึ่งท่านผู้ว่าพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยพระเมธีธรรมปนาถเจ้าคณะอำเภอเมืองพิจิตรและคณะกรรมการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวของจังหวัดพิจิตรก็ได้ร่วมประชุมเตรียมการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2566 อย่างยิ่งใหญ่เลยมีการประชุมไปที่ห้องประชุมโรงเรียนหลวงพ่อเพชรวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะกำหนดการแน่ชัดแน่นอนแล้วนะคะจัดงานระหว่างวันที่ 25 สิงหาคม 2566 ถึง 3 กันยายน 2566 สำหรับการแข่งขันเรือยาวปีนี้ของจังหวัดพิจิตรเราที่ลำน้ำน่านหน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองพิจิตรค่ะมีกำหนดการสำคัญดังนี้นะคะเรียนให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ทราบกันค่ะในวันนี้ 11 สิงหาคมนะคะช่วงเย็นค่ะตั้งแต่เวลา 17 น.เป็นต้นไปจะมีการจัดงานแถลงข่าวที่โรงเรียนหลวงพ่อเพชรวิทยาค่ะขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่สนใจนะคะหัวหน้าส่วนราชการต่างๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะร่วมรับชมและรับฟังการแถลงข่าวการจัดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจะมีผู้ว่าพยนต์อัศวะพิชยนต์เป็นประธานในการแถลงข่าวสำหรับวันนี้นะคะมีผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะคะท่าน พระเมธีธรรมปนาถเจ้าคณะอำเภอเมืองพิจิตรนะคะแล้วก็อีกหลายต่อหลายท่านจากอบจ.ด้วยนะคะจาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของจังหวัดนครสวรรค์เราด้วยก็จะมาร่วมแถลงข่าวกัน 17 น.เราจะมีการไลฟ์สดด้วยนะคะไลฟ์สดทางเพจของประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะคุณผู้ฟังที่สนใจก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะอันนี้คือ กำหนดการสำคัญวันที่ 11 สิงหาคมค่ะส่วนในวันที่ 25 สิงหาคมจะมีพิธีบวงสรวงแม่ย่านางเรือค่ะใครสนใจมารับชมกันนะคะจะมีพิธีบวงสรวงตั้งแต่ 6:30 น.เป็นต้นไปช่วงเย็น 18:30 น.จะมีพิธีเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวของจังหวัดพิจิตรณ วัดท่าหลวงพระอารามหลวงค่ะส่วนในวันที่ 1 กันยายนนะคะ 14 น.จะมีกิจกรรมจับสลากสายน้ำที่โรงเรียนหลวงพ่อเพชรวิทยาค่ะ 2 กันยายนจะมีพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะคะจะมีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ NBT ช่อง 2HD เป็นการถ่ายทอดสดทั่วประเทศค่ะเวลา 10 น.ถึง 11 น.ณ ลำน้ำน่านหน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวงนะคะวันที่ 3 กันยายนมีพิธีปิดการแข่งขันแล้วก็จะมีพิธีมอบถ้วยรางวัลในเวลา 15:30 น.เป็นต้นไปณลำน้ำหน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวงค่ะที่สำคัญนะคะคุณผู้ฟังคะในปีนี้จะมีเรือจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเข้าร่วมกันแข่งขันด้วยนะคะอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมวันสำคัญสำคัญให้ได้ทราบค่ะแต่ว่ากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมจนถึงวันที่ 3 กันยายนนะคะทุกค่ำคืนจะมีมหรสพจะมีการแสดงของศิลปินจะมี การขายสินค้าโอท็อปต่างๆนะคะให้คุณผู้ฟังได้เลือกชมแล้วก็เลือกซื้อกันนะคะเอาละค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะว่าปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่ เหมือนกับทุกครั้งทุกปีที่ผ่านมาก็ติดตามรับชมกันได้นะคะโดยเฉพาะวันนี้จะมีแถลงข่าวช่วง 17 น.คุณผู้ฟังก็ติดตามรับชมทางเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรได้ค่ะ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะคะที่นำมาฝากกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพกันบ้างนะคะเรื่องของ การ ร่วมปั่นจักรยาน1เมืองท่องเที่ยว1ประสบการณ์ท้องถิ่นค่ะจากสำนักงานการท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดพิจิตรนะคะขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านที่สนใจร่วมกิจกรรมชาละวัน Bike Tourism 2023 ร่วมปั่นจักรยาน1เมืองท่องเที่ยว1ประสบการณ์ท้องถิ่นนะคะกิจกรรมครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะนอกจากนี้ยังได้ร่วมสนุกลุ้นของรางวัลโดยผ่านแอปพลิเคชัน Calorie Credit Challenge ด้วยนะคะ CCC ค่ะเขาจัดงานในวันที่ 26 สิงหาคม 2566 ตรงกับวันเสาร์นะคะเวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปสถานที่ที่จัดก็คือที่วัดโพประทับช้างค่ะกำหนดการนะคะแจ้งให้คุณผู้ฟังได้ทราบก็ 5:30 น.ถึง 6 นาฬิกา จะ รับ รายงานตัวนักกีฬาที่ลงทะเบียนค่ะใครที่ลงทะเบียน100 คนแรกที่สะสมแคลอรี่มากที่สุดก็จะมีเสื้อนะคะเสื้อที่ระลึกให้ด้วยค่ะคุณผู้ฟังที่สนใจก็ไปสมัครกันนะคะแล้วก็จะมีพิธีเปิดใน เวลา 7:30 น.แล้วก็ปล่อยขบวนจักรยานเวลา 7:45 น.มีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยนะคะระหว่างทางก็ฐานที่1เขาก็จะทำกิจกรรมทำชามจากวัสดุธรรมชาติแล้วก็ฐานที่2ก็จะมีชิมยำส้มโอกระทงทองผลิตภัณฑ์ GI ค่ะสนใจสมัครกันได้นะคะตอนนี้ก็นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงหรือว่าจะเป็นสำเนาภาพถ่ายบัตรแอปพลิเคชัน CCC ในโทรศัพท์มือถือที่แสดงข้อมูลการสะสมแคลอรี่ใครที่มาลงทะเบียนก่อนมีสิทธิ์รับเสื้อก่อนแล้วก็มีสิทธิ์เลือกไซส์เสื้อด้วยนะคะรางวัลพิเศษ3รางวัลสำหรับ3ท่านจะมีอาหารว่างแล้วก็น้ำดื่มฟรีให้คุณผู้ฟังด้วยค่ะใครสนใจนะคะติดตามข้อมูลได้ที่ www. นะคะ facebook.com ชาละวัน Bike Tourism นะคะหรือว่าจะถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิจิตรก็ได้ค่ะถือได้ว่าเป็นกิจกรรมดีๆในช่วงนี้กันนะคะ อีกเรื่องนึงที่อยากจะขอประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ฟังได้ ร่วมนะคะร่วมกิจกรรมนี้กันเป็นเรื่องของ การบริจาคโลหิตค่ะ เขาบอกว่าการบริจาคโลหิตนะคะ กับเพื่อนมนุษย์เนี่ยจะเป็นการทำบุญที่เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะโลหิตทุกหยดจะมีคุณค่าต่อชีวิตของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทุกสิ้นทุกคนค่ะสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรนะคะได้กำหนดวันรับบริจาคโลหิตเดือนสิงหาคม 2566 ค่ะ ในช่วง 8:30 น.ถึง 12 น.จะออกบริการนะคะรับบริจาคโลหิตในพื้นที่ต่างๆค่ะ15 สิงหาคมนี้จะออกรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตรค่ะในวันที่ 17 สิงหาคมจะออกรับบริจาคที่หอประชุมอำเภอสามงามนะคะ23 สิงหาคมออกรับบริจาคโลหิตณหอประชุมอำเภอตาพันหินวันที่ 25 สิงหาคมก็ออกรับบริจาคโลหิตณโรงเรียนตาพันหินค่ะ29 สิงหาคมออกรับบริจาคโลหิตณหอประชุมอำเภอวชิระบารมี ในวันที่ 31 สิงหาคมออกรับบริจาคโลหิตณโรงเรียนบางมูลนาคภูมิค่ะ ผู้สนใจนะคะที่จะบริจาคโลหิตที่สำคัญก็คือจะต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนนะคะเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนที่จะบริจาคโลหิตตามคำแนะนำของสภากาชาดไทยก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยนะคะ6 ชั่วโมงในเวลานอนปกติก่อนที่จะบริจาคค่ะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเพียงพอและควรที่จะทานอาหารให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปบริจาคโลหิตด้วยอาหารที่ทานก็ควรจะเลี่ยงนะคะอาหารไขมันสูงเพราะว่าอาหารที่มีไขมันสูงจะทำให้พลาสมามีความผิดปกติได้ค่ะ ดื่มน้ำเปล่ามากๆนะคะเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณสารน้ำในร่างกายและป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหลังจากบริจาคโลหิตแล้วค่ะงดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อย่างน้อย 24 ชั่วโมงก่อนบริจาคด้วยนะคะงดสูบบุหรี่ทั้งก่อนแล้วก็หลังบริจาคโลหิต 1 ชั่วโมงเพื่อให้ปอดสามารถฟอกเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพทางที่ดีถ้างดได้เลยไม่ต้องสูบเลยเนี่ยดีที่สุดค่ะเสื้อผ้าที่ใส่นะคะก่อนไปบริจาคเนี่ย คุณผู้ฟังจะต้องไม่ใส่เสื้อผ้าที่รัดเกินไปนะคะบางคนใส่แขนไปเสื้อผ้าที่แขนติดเนี่ยนะคะเสื้อรัดก็บางทีไม่สะดวกต่อการที่จะพับหรือว่าดึงขึ้นมาเหนือข้อศอกอย่างเงี้ยนะคะก็ใส่แบบสบายๆค่ะ เรื่องของการทานยาแอสไพรินยาคลายกล้ามเนื้อหรือว่ายาแก้ปวดนี่ก็มีส่วนนะคะถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการบริจาคก็ควรจะหยุดทานยาไว้ก่อนค่ะ หยุดรับประทานยาแก้อักเสบหรือยาอื่นๆอย่างน้อย7วันก่อนบริจาคเลือดนะคะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำเบื้องต้นที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะใครที่มีจิตศรัทธาเตรียมตัวไปบริจาคได้นะคะบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ค่ะเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะในช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรวันนี้คุยกันเบาๆนิดหนึ่งนะคะเอาละค่ะหมดเวลาในช่วงนี้แล้วมอบหน้าที่นี้ให้กับพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มกันต่อวันนี้นันทนีลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมาพบกับคุณผู้ฟังในช่วงเช้าๆนะคะ กับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะคะ เอาล่ะช่วงนี้นิดหน่อยจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ที่นิดหน่อยคัดเลือกมาฝากคุณผู้ฟัง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการจัดงานวันสำคัญที่ เป็นการรำลึกถึงพระบิดาแห่งกฎหมายไทยค่ะคุณผู้ฟังนั่นก็คือช่วงวันที่7สิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองมีการจัดงานวันรพีค่ะน้อมรำลึกนะคะพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะคะซึ่งเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทยค่ะซึ่งมีการจัดงานที่ศาลจังหวัดพิจิตรนะคะ มีทางด้านของท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิจิตรคุณสุทธิพงษ์โอวาสิทธิ์นะคะเป็นประธานจัดงาน แล้วก็ มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะท่านพยนต์อัศวพิชยนต์พร้อมด้วยท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพิจิตรนะคะท่านชุลีอัศวพิชยนต์มีคณะผู้พิพากษาหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่กระบวนการยุติธรรมทางด้านของสภาทนายความคณะผู้ประนีประนอมแล้วก็คณะผู้พิพากษาสมทบประจำศาลจังหวัดพิจิตรนะคะได้เข้าร่วมงานกันด้วยก็ช่วงเช้ามีการประกอบพิธีสงฆ์นะคะแล้วก็จากนั้นก็มีการวางพวงมาลาถวายสักการะหน้าพระรูปพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์นะคะกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติแล้วก็ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระองค์ท่านด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของจังหวัดพิจิตรที่มีการจัดงานขึ้นนะคะเพื่อระลึกถึงพระบิดาแห่งกฎหมายไทยเช่นเดียวกับจังหวัดอื่นๆนะคะในพื้นที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะก็จัดงานกันทุกจังหวัดเลย ส่วนอีกหนึ่งงานค่ะ พาไปติดตามกิจกรรม รวมพลังสตรีพิจิตรนะคะเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี 2566 นะคะก็จัดขึ้นที่หอประชุมจังหวัดพิจิตรนะคะทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะท่านพยนต์อัศวพิชยนต์ก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรวมพลังสตรีพิจิตรเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี 2566 นะคะก็ทาง จัดขึ้นนะคะทางหน่วยงานที่จัดขึ้นก็คือคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพิจิตรนะคะร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตรรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดขึ้นเพื่อที่จะระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะเชิดชูแม่ผู้อุทิศตนที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ชุมชนแล้วก็ส่วนรวมด้วยภายในงานเขามีการประกอบพิธีถวายพานพุ่มเงินพุ่มทองนะคะแล้วก็มีการมอบเกียรติบัตรให้แก่แม่ดีเด่นระดับอำเภอด้วยนะคะจำนวน12รายมอบเกียรติบัตรผู้นำสตรีที่มีผลงานความสำเร็จในการขับเคลื่อน การขจัดความยากจน 12 ราย แล้วก็ขับร้องนะคะร่วมกันขับร้องเพลงอิ่มอุ่นนะคะเพื่อระลึกถึงพระคุณแม่นั่นเองแล้วก็มีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยนะคะมีนิทรรศการผลงานของแม่ดีเด่นระดับอำเภอแล้วก็การสาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้านอาหารพื้นบ้านโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรนะคะนี่ก็เป็นกิจกรรมสำคัญในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่นิดหน่อยนำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะเอาละค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาฝากคุณผู้ฟังวันนี้นั่นก็คือเรื่องราวของนโยบายรัฐบาลนะคะวันนี้นำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังอีกแล้วจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามกันในช่วงนี้เลยค่ะเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
คุณผู้ฟังคะเรื่องนี้ต้องขยายวันนี้จะพาไปติดตามมติของคณะรัฐมนตรีนะคะได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงในการปรับเพิ่มวงเงินค่ารักษาพยาบาลให้นายจ้างจ่ายค่ารักษาพยาบาลเป็นเงิน 65,000 บาทเพื่อสร้างความเป็นธรรมช่วยลูกจ้างในการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ของการรักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้นค่ะวันนี้นำเรื่องราวนี้มาฝากกันนะคะโดยทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะก็ได้มีการแถลงถึงมติคณะรัฐมนตรีค่ะเห็นชอบร่างกฎ กระทรวงนะคะค่ารักษาพยาบาลที่ให้นายจ้างจ่ายนะคะก็มีการปรับเพิ่มวงเงินค่ารักษาพยาบาลตามกฎกระทรวงค่ารักษาพยาบาลที่ให้นายจ้างจ่ายพุทธศักราช 2563 จากเดิมเนี่ยเขามีการกำหนดไว้อยู่ที่ 50,000 บาทนะคะปรับเพิ่มขึ้นเป็น 65,000 บาทแล้วก็แก้ไข เกี่ยวกับเงื่อนไขลักษณะของการบาดเจ็บรุนแรงของศีรษะจากเดิมเนี่ย เป็นการบาดเจ็บรุนแรงของศีรษะแล้วก็จะต้องได้รับการผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะนะคะก็จะเป็นการบาดเจ็บอย่างรุนแรงของศีรษะเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ช่วยให้ลูกจ้างค่ะได้เข้าถึงสิทธิประโยชน์ของการรักษาพยาบาลได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะลดความเดือดร้อนแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ลูกจ้างทีนี้ร่างกฎกระทรวงนี้ยังครอบคลุมผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บ จนเกิดภาวะไม่รู้สึกตัวหรือว่า อาการอัมพาตนะคะที่มีค่าใช้จ่ายสูงสามารถเข้าหลักเกณฑ์ตามกฎกระทรวงข้อนี้ได้อย่างเช่นอาการบาดเจ็บที่มีลักษณะหรือว่าการรักษาที่เป็นการบาดเจ็บอย่างรุนแรงของศีรษะจนไม่สามารถประกอบกิจวัตรประจำวันตามปกติเกิน 20 วันกรณีศีรษะบาดเจ็บรุนแรงแต่อาจไม่ต้องผ่าตัดหรือไม่อาจผ่าตัดได้อย่างเช่นกะโหลกศีรษะแตกจนมีเลือดออกในช่องสมองบางรายอาจจะผ่าตัดไม่ได้หรือว่าไม่ต้องผ่าตัดนะคะแล้วก็กรณีตกจากที่สูงมีเลือดคั่งในสมองแต่ไม่ต้องผ่าตัดนอนรักษาในห้องดูแลผู้ป่วยหนักหรือว่า ICU จำนวน 3 คืนนะคะหรือมีเลือดออกในช่องท้องและไม่ต้องผ่าตัดหรือซี่โครงหักหลายซี่มีเลือดในช่องอกเล็กน้อยหายใจขัดเล็กน้อยไม่ผ่าตัดอันนี้ก็ครอบคลุมนะคะนี่ก็จะทำให้ลูกจ้างนะคะได้รับ สิทธิประโยชน์ในการรักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะก็มีมติของครม.เห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้ด้วยเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยที่ติดตามรายการของเรานะคะอยู่เป็นเพื่อนกันในช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะทุกๆช่องทางเลยทั้งท่านที่ติดตามรับฟังกันผ่านทางวิทยุเครือข่ายของเรานะคะทั้ง 23 สถานีแล้วก็ท่านที่ติดตามรับฟังกันผ่านทางหอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกหมู่บ้านทุกชุมชนต้องขอบคุณอปมช.ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณนันทนีติดใจประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะหมดเวลาแล้วล่ะค่ะวันนี้สัปดาห์หน้าส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะที่นี่ที่เดิมเวลาเดิมวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังโชคดีมีความสุขทุกท่านจากลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
งดเหล้าเข้าพรรษาได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดได้เงินเก็บลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เป็นการออมเงินที่มากขึ้น ได้รักษาสุขภาพเข้าพรรษา 3 เดือนได้พักดื่ม เพื่อให้ตับและร่างกายฟื้นฟูสร้างเซลล์ใหม่ขจัดสารพิษในร่างกาย ได้ความปลอดภัยลดโอกาสการทะเลาะวิวาท ลดอุบัติเหตุจากการดื่มแล้วขับ ได้แสดงความรักต่อคนรอบข้าง มีเวลาให้ครอบครัวและคนที่คุณรักมากยิ่งขึ้น เห็นแบบนี้แล้วเรามางดเหล้าเข้าพรรษา อิ่มบุญอิ่มใจ และได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 กรมประชาสัมพันธ์
มาแล้วจะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรจ๋าต้องขอ
จังหวัดพิจิตรขอเชิญเที่ยวงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2566 ณ ลำน้ำน่าน หน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวง 25 สิงหาคม ถึง 3 กันยายนนี้ พบเรือดีเรือดัง พร้อมชมขบวนเรือพระราชพิธีจำลองพระยุหยาตราทางชลมารค อัญเชิญถ้วยพระราชทาน ภาคค่ำชมการแสดงศิลปินชื่อดังฟรีตลอดงาน อย่าลืม 25 สิงหาคม ถึง 3 กันยายนนี้ พบกับการประชันฝีพายยิ่งใหญ่ ชิงความเป็นเจ้าสายน้ำแห่งปี ฟังลีลาการพากย์เรือเด็ดสุดในประเทศไทย ณ ลำน้ำน่าน หน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวง จังหวัดพิจิตร